สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิงนะคะ ไม่ได้เจอกับน้องๆนานมากนะคะ วันนี้เนี่ยพี่มา เห็นชัดไหมคะ ไม่ได้เจอน้องๆนานมากนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์เจอกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไลฟ์สอน part 5 พี่บอกเลยว่าจัดหนักเทคนิคแน่นเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะโหน้องแทช สวัสดีค่ะ คือคำถามนี้นะคะ น้องๆถามพี่มาเยอะมากเลย ศูนย์สอบจะเปิดเมื่อไหร่คะพี่อิงจะเปิดเร็วๆนี้ไหมนะคะ นี่วันนี้นะคะพี่อยู่ที่สวนนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบว่า work from home กันนะคะ แล้วก็มีโควิดไปไหนไม่ได้นะคะ สิ่งที่จะให้เขาเรียกว่าให้พลังชีวิตเรามากที่สุดนะคะ ก็คือธรรมชาติรอบตัวเรานี่แหละนะคะ นี่พี่พาไปชมสวนนะคะ แล้วก็ชมคนสวนนะคะ นี่ค่ะคนสวนค่ะ <laughs> โอเค คืออย่างนี้ค่ะน้องๆ คือคำถามนี้เนี่ยพี่เจอเรียกว่าทุกวันเลยนะคะ ทุกวันเลยจะมีน้องๆถามแบบนี้ พี่หญิงคิดว่าศูนย์สอบจะเปิดเมื่อไหร่คะ ศูนย์สอบจะเปิดวันไหนคะ พี่หญิงได้ยินข่าวอะไรมาบ้างหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยก็คือศูนย์สอบก็คือยังไม่เปิดนะ แล้วทีนี้เนี่ย ที่อาจจะเปิดก็คือ เขามีข่าวมาเนาะว่าเดือนหน้าเนี่ยวันที่1กันยาเนี่ยก็จะเริ่มให้ร้านอาหารเนี่ยเปิดได้ปกตินะคะ แล้วก็ให้แต่ว่าคนที่เข้าไปทานในร้านอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนพลุกพล่านอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องได้รับวัคซีนกันนะคะ ก็ถึงจะแบบเข้าไปได้เนาะประมาณนี้นะคะ แล้วพี่ว่านะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีสมมุติว่าการที่เขาให้เราเนี่ยสามารถออกมาทำงานออกมาเจอแบบรวมกลุ่มกันได้แล้ว แต่ขอให้มีวัคซีนได้เนี่ยแสดงว่าถ้ามันทำแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบ หนักแบบไม่ได้เกิดคลัสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าศูนย์สอบก็น่าจะใกล้มากๆแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องจำกัดคนรอบสอบเอาประมาณนี้ค่ะ แล้วสิ่งที่พี่คิดนะคะ อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่พี่คิดก็คือว่าเชียงใหม่อาจจะเปิดก่อนนะคะ เชียงใหม่ก็อาจจะเปิดก่อนที่กรุงเทพอะไรเงี้ย เพราะว่า สถานที่สอบมันเล็กด้วยค่ะ ก็คือเขาสามารถจำกัดคนได้นะคะ อย่างครั้งก่อนเนี่ยเขา ก็สามารถเปิดได้เป็นเดือนเลยนะคะ น้องๆก็ผ่านกันโอ้โห น้องๆแบบศูนย์สอบเปิด1เดือนน่ะ พวกเราผ่านกันแบบ 40-50 คน เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะมา พูดให้กับพวกเราฟังในวันนี้เนี่ยที่คิดปุ๊บแล้วก็ต้องกดไลฟ์เลย เพราะว่า เนี่ยที่พี่พาน้องๆมาดูสวนตอนนี้คือพี่อยู่ที่สวนใช่ไหมเป็นสวนเล็กๆนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสวนหลังบ้านนะคะ นี่ อันนี้ต้นอะไรคะ ไหนเล่าให้น้องๆฟังตอนนี้กล้องอยู่ที่หน้าหนูนะ
เป็นบอนพญาจงอางครับ
บอนพญาจงอางดียังไงเล่าสิ สวยยังไงเล่าสิ ไลฟ์อยู่
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า
<laughs> อันนี้เป็นบอนพญาจงอางคือแบบนี้น้องๆดูนี่นะ นี่รากมันเป็นแบบนี้ค่ะคือ คนนี้นะคะ เขาพาไปดูแมวหน่อยค่ะพี่อิง <laughs> น้องมน คือพี่จะบอกว่าเนี่ยค่ะเวลาเรามาดูเนี่ย ต้นไม้นะคะน้องๆคือว่า เขาก็จะ เราการที่เราแบบว่าแยกมาปลูกเองปลูกใหม่แยกหน่ออะไรเขาต่างๆนะคะ น้องๆคิดถึง ความเป็นธรรมชาตินะคือ การที่เราเตรียมตัวสอบ TOEIC อะค่ะน้องๆก็คือเหมือนกันเลยนะคะน้องเมย์หัวเราะให้ละ หัวเราะว่านี่อ่ะก็คือการเตรียมสอบ TOEIC อะค่ะน้องๆไม่ต่างจากการที่แบบปลูกต้นไม้หรือว่าการดูแลต้นไม้เลยค่ะ คือสิ่งที่เราทำได้เนี่ยการที่เราจะแยกให้มันโตขึ้นแยกให้มันเติบโตนะคะมันก็จะมีแบบธรรมชาติของมันเราต้องรู้ว่าใส่ดินเท่าไหร่ใส่อะไรเท่าไหร่แล้วมันก็จะมีปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้โตได้เนี่ยมันก็คือมี2อย่างหลักๆก็คือเป็นปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในคืออะไรปัจจัยภายในก็คืออันที่เราแบบว่าเฮ้ยเราสามารถอันนี้ที่พี่คิดนะเราสามารถควบคุมได้ปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็คือเรารู้แล้วว่าเราจะต้องใส่ดินเขายังไงต้องใส่ปุ๋ยเขายังไงใส่น้ำเท่าไหร่ดูแลแสงแดดเท่าไหร่ดูแลให้น้ำได้เท่าไหร่อากาศเท่าไหร่แสงแดดเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยก็คืออย่างเช่นฝนฟ้าคะนองอย่างวันนี้เนี่ยดูฝน เนี่ยนะคะคือเมฆมากฝนตกทั้งวันแดดออกทั้งวันคือถ้าเรื่องแบบนี้คือเราแบบไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกินสิ่งที่เราจะสามารถแบบจัดการมันได้นะคะดังนั้นคือการสอบก็เหมือนกันน้องๆเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าศูนย์สอบเนี่ยมันจะเปิดเมื่อไหร่เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเอ้ยสถานการณ์เนี่ยรัฐบาลเขาจะจัดการยังไงต่ออะไรยังไงนะคะยิ่งรัฐบาลตอนนี้นะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแบบจัดการปัญหา ก็เรียกว่าล่าช้ามากๆนะคะแล้วก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราแบบควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้นะคะก็คือตัวเองเลยว่าวันนี้เนี่ยเราต้องอ่านยังไงนะคะถ้าเราจะไปถึงอย่างเป้าหมายคะแนนเรา500คะแนนเนี่ยเรารู้คำศัพท์ได้เพียงพอหรือยังกับเป้าหมายนั้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้อะน้องๆเราได้จัดเวลาให้มันหรือยังนะคะกับ การฝึกทำข้อสอบกับการท่องศัพท์นะคะกับการดูไลฟ์นะคะเนี่ยช่วงนี้ก็คือพี่ก็ตื่นมาปุ๊บพี่ก็จะโพสต์ให้น้องๆเนี่ยลองฝึกทำข้อสอบเพื่อที่จะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่พี่ก็ ทำได้มากที่สุดเพื่อให้กับพวกเรานะคะในช่วงที่ ศูนย์สอบยังไม่เปิดเนี้ยนะคะเราก็จะแบบเรียนกันไปเบาๆไม่ให้เราลืมให้เราเจอคำศัพท์หลายๆรูปแบบบ้างนะคะให้แกรมมาหลายๆรูปแบบบ้างดังนั้นพี่เลยคิดว่านะคะกับคำถามที่น้องๆถามเข้ามาเยอะมากๆเลยที่ว่าศูนย์สอบจะเปิดหรือยังพี่อิงศูนย์สอบจะเปิดเมื่อไหร่หนูอยากสอบแล้วอะไรอย่างนี้แล้วนะคะถ้าเป็นการถามด้วยความตื่นเต้นนะถ้าสมมติว่าน้องถามด้วยความตื่นเต้นว่าเอ้ยเราพร้อมแล้วเราอยากจะทำแล้วแบบนี้เป็นแบบความ happy ความยินดีแล้วก็ความรู้สึกว่าตื่นเต้นว่าเอ้ยอยากจะทำมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยโอเคมากเลยนะคะเพราะเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วนะคะแต่ถ้าเราถามด้วยความกังวลว่า พี่อิงศูนย์สอบจะเปิดเมื่อไหร่หนูไม่รู้เลยว่าหนูจะเริ่มอ่านเมื่อไหร่หนูรอศูนย์สอบเปิดก่อนหนูค่อยอ่านเงี้ยอันเนี้ยไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนั้นน่ะศูนย์สอบเปิดมาแค่เดือนเดียวน้องๆรู้ไหมว่าแป๊บเดียวอะค่ะ เต็มนะคะคือแบบว่าคนโทรจองกันวันแรกสายไหมเลยนะคะคือกว่าจะจองได้เนี่ยคือ2วันน่ะนะคะเพราะว่าโทรไปก็ชนโทรไปก็ชนอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารอศูนย์สอบเปิดปุ๊บหนูรอฟังศูนย์สอบเปิดก่อนหนูค่อยเริ่มอ่านรอศูนย์สอบเปิดก่อนหนูค่อยเริ่มติวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมือนกับว่าเราไปพึ่งพาสิ่งที่อยู่นอกตัวเองสิ่งที่เกินความ ควบคุมตัวเองไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเลยอยากจะให้น้องๆนะคะลองอยู่กับตอนนี้ลองอยู่กับตัวเองลองถามดูว่าแล้วตอนนี้เนี่ยเป้าหมายเราคะแนนเท่านี้เนี่ยเราพร้อมหรือยังอะไรบ้างที่เราควบคุมได้เราต้องเข้าไปดูแลมันให้หมดนะคะอย่างเช่นจัดเวลาอ่านหนังสือจัดเวลาท่องศัพท์นะคะเข้ามาดูไลฟ์นะคะเข้ามาดูในเพจอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ายิ่งช่วงนี้นะคะก็คือสามารถคุยกับพี่ได้ตลอดเลยนะแบบมีคำถามอะไรเกี่ยวกับในคอร์สอย่างเงี้ยนะคะคุยได้ทั้งหมดเลยใครอยากจะให้ติวเรื่องไหนเป็นพิเศษพี่อิงไลฟ์บ้างได้ไหมไลฟ์ติวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกกันได้เลยนะคะเพราะว่าน้องๆหลังไมค์มาก็ถามกันเยอะมากๆนะคะเดี๋ยววันจันทร์นี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ part ที่5กันพี่ก็จะจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะแบบให้เทคนิคแม่นๆเอาที่แบบเหมือนในห้องสอบเท่านั้นเนาะที่เอามาสอนกันนะคะโอเคก็ มาเมาท์มอยกันเท่านี้แล้วกันนะคะ นี่อันนี้เขาก็คนข้างหลังนะคะเขาก็กำลังควบคุมนะคะควบคุมสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้นะคะก็คือพยายามเขาก็จะเช็คทุกวันเลยนะเขาก็จะดูที่สวนเนี่ยว่าเฮ้ย อะไรนะดินเป็นยังไงบ้างน้ำเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ค่ะนะคะคืออันไหนที่เราควบคุมมันได้เนี่ยทำแต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะปล่อยมันไปเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งอะถ้ามันถึงโอกาสเราอะค่ะถ้าเราพร้อมเราดูแลตัวเองพร้อมแล้วเนี่ยนะคะพอโอกาสมาปุ๊บเนี่ยยังไงเนี่ยก็คือมันจะเป็นเวลาของเราแน่นอนนะคะวันไหนก็วันนั้นเลยนะคะ
ครูหญิงผมก็ควบคุมไม่ได้ครับ
<laughs> ก็เลยต้องปล่อยไปนะคะ ปล่อยให้ไปอยากทำอะไรทำนะ ควบคุมแค่สิ่งที่ตัวเองควบคุมได้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ <laughs> น้องตุ้มบอกว่าน่ารัก <laughs> เดี๋ยว แต่ว่าเรานะคะ เราต้องควบคุมเขาให้ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยววันจันทร์มาเจอกันนะคะ เดี๋ยว live part 5ค่ะ 30 ข้อแน่นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะโพสต์เลยว่าชีตอันไหนที่เราจะเอามาไลฟ์กันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาลุ้นรางวัลมาทบทวนนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ วันจันทร์ 1 ทุ่มนะคะ บ๊ายบายค่ะ